สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะดีๆมาให้อีกหนึ่งคันค่างวดผ่อนเบาๆได้แบรนด์หลักด้วยนะครับผมได้โตโยต้าด้วยนะมาชมเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO SMART CAB สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ราคาถูกๆนะผมขายให้โคตรถูกเลยนะครับราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับนะครับลูกค้าอ่าผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆนะครับลูกค้าท่านที่มองหารถค่างวด หกพัน กว่าบาทก็คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะมาดูนะครับผมสำหรับออปชั่นคันนี้นะผมจัดเต็มสวยๆเลยนะเดิมๆคันนี้ก็คือสีขาวเดิมๆจากโรงงานด้านหน้าก็คือเป็นกระจังหน้าสีดำไฟหน้าก็คือสวยใสกริบเลยนะครับผมน่าใช้นะตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมทุกจุดนะครับด้านหน้าก็คือออกแบบมาก็คือสวยนะน่าใช้นะครับผมมาชมนะครับสำหรับด้านข้าง เจ้าคันนี้นะครับผมคันนี้ก็คือมาดูกันที่ล้อต่อ ล้อจะเป็นล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบหกยางใหม่นะครับตัวนี้อ่ายางใหม่สี่เส้นผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ มา ด้านข้างตรงนี้มาดูที่หูกระจกก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมไฟเลี้ยวมีตรงหูกระจกนะโลโก้ไฮลักซ์นะครับไปดูภายในนะครับผม อ่ามาดูภายในนะครับผมสำหรับภายในนะครับคันนี้ก็เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะนะครับสำหรับปี สองพันสิบแปด นะอ่ะมาดูพวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหนึ่งข้างคือพ่มเสียงรถเสียงผ่านพวงมาลัยรับสายโทรออกได้นะครับผม อ่าในส่วนของคอนโซลก็มาพร้อมกับ อ่าระบบเครื่องเสียงนะครับผมคอนโซลกลางระบบเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับตัวนี้สามารถเล่น ซี ดี เล่น อาร์ ยู เอส บี อะไรได้หมดเลยนะครับเครื่องเสียงก็ เสียงดังฟังชัดนะครับผมอ่ามาดูกันที่เกียร์เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดเลยนะครับตัวนี้อ่าเกียร์ธรรมดาขับง่าย ขับขี่นุ่มดีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยคันนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนอ่าส่วนระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กสามลูกนะผมมีให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคัน ส่วนเบาะหน้าก็จะได้เป็นเบาะหนังคู่หน้าเลยนะครับผมนี่ผมให้เป็นเบาะหนังนั่งสบายด้านหลังเปิดกว้างนั่งสบายเหมือนกันครับมาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็คือเดิมๆนะครับผมไฟท้ายเดิมโรงงานกันชนท้ายมีให้พร้อม สามารถเปิดท้ายใส่ของได้เยอะแยะนะครับผมอ่าสวยเดิมจริงๆไฟเบรกจุดที่สามมีให้ครบนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานตัวนี้ไม่เคยตกแต่งเครื่องนะครับเครื่องเดิมสวยทุกจุดนะครับผมอ่าด้านข้างโครงสร้างเดิมทุกจุดด้านหน้าก็คือคานเดิมนะครับผมอ่า เดิมๆสวยๆรูกลมรูเหลี่ยมจากโรงงานนะครับผม ประวัติดีนะครับคันนี้รถสวยคันนี้ก็มาพร้อมกับ ระบบเบรก เอ บี เอส จากโรงงานนะครับที่สำคัญก็คือผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งให้เรียบร้อยแล้วครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับผม TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบแปด คันนี้ผมเปิดราคาให้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ หกพันห้าร้อย บาทฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทคันนี้นะผมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดโอนนะครับผมฟรีทำสัญญาถึงหน้าบ้านสัญญาผ่านฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านถึงต่างจังหวัดเลยนะครับลูกค้าและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มๆแถมให้เลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายครับ